นิทานเรื่องเสือเฒ่ากับเจ้ากวาง ในป่าใหญ่ เคยมีสัตว์อาศัยอยู่มาก มีอาหารสมบูรณ์ แต่มาบัดนี้ แห้งแล้ง เพราะคนตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ฝนไม่ตกตามฤดู สัตว์ป่าต่างกลัวตาย หนีไปหาที่อยู่ใหม่กันเกือบหมด ยังมีเสือเฒ่าอดอยากอยู่ตัวหนึ่ง มันหาอาหารกินไม่ได้ มันเลยเดินโซเซจนถึงหนองน้ำที่แห้งขอด มันยังไม่ทันที่จะลงไปดื่มน้ำ ก็เหลือบเห็นลูกกวางกำลังดื่มน้ำอยู่ มันดีใจมาก มันคิดอุบายที่จะจับลูกกวางกินเป็นอาหาร มันแกล้งทำใจดี เดินเข้าไปทักลูกกวางว่า สวัสดีเจ้ากวางน้อย ไฉนมาดื่มน้ำอยู่เพียงลำพัง สวัสดีลุงเสือ ฉันมาหาอาหาร แม่อยู่ที่ชายป่า ฉันกระหายน้ำจึงลงมาดื่มน้ำ แล้วลุงล่ะกำลังจะไปไหน อ๋อ ลุงจะไปอยู่ที่อื่น ที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ จึงแวะมาชวนไปด้วยกัน สัตว์อื่นก็ไปกันหมดแล้ว เหลือแต่หลานกับแม่เท่านั้น อยู่ที่นี่ก็อดตาย ลูกกวางเห็นจริงตามคำของเสือเฒ่า ขอให้ฉันไปรับแม่ก่อนนะ ลุงว่าหลานไปดูที่ทางก่อนดีกว่า แล้วค่อยกลับไปรับแม่กวาง เสือเฒ่า พูดอย่างอ่อนหวาน ลูกกวางจึงหลงเชื่อ มันไม่ได้คิดระแวง จึงเดินตามเสือเฒ่าเข้าไปในป่า แต่พอลับตาสัตว์อื่น เสือเฒ่าก็จับลูกกวางกินเป็นอาหาร เสือเฒ่าวกกลับมาที่หนองน้ำอีกครั้ง มันคิดจะจับแม่กวางกินอีกตัวหนึ่ง แม่กวางเฝ้าคอยลูกอยู่นานจึงออกตาม เมื่อเดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ พบผึ้งกำลังทำรังอยู่ แม่กวางจึงร้องถามไปว่า ผึ้งจ๋า ลูกกวางผ่านมาทางนี้บ้างไหมจ๊ะ ไม่มาค่ะ ผึ้งตอบ แม่กวางจึงชวนผึ้งออกตามลูกกวาง แม่กวางและผึ้ง ไปถึงกลางป่า พบแมลงวัน แมลงวันจ๋า เห็นลูกกวางบ้างไหมจ๊ะ แม่กวางถาม ไม่เห็นเลยครับ แมลงวันตอบ แม่กวางจึงชวนแมลงวันออกตามลูกกวางอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสามไปถึงหนองน้ำ พบเสือนอนอยู่ จึงตรงเข้าไปถาม พ่อเสือ ลูกกวางผ่านมาทางนี้บ้างไหม โอ้ ลูกกวางลงมาดื่มน้ำ แล้วเลยไปหาอาหารหลังเขา ฉันจะพาแม่กวางไปหาลูกกวางเอง เสือเฒ่าเริ่มโกหกซะแล้ว แม่กวางหันไปปรึกษาแมลงวันและผึ้ง เสือเป็นสัตว์ดุร้าย ครั้งนี้ทำใจดีไม่น่าไว้ใจ ที่ปากมันมีเลือดติดอยู่ มันคงกินลูกกวางไปซะแล้ว เราควรกำจัดเสือเฒ่าตรงนี้ก่อนดีกว่า ฉันจะต่อยตาเสือเฒ่าให้บอดเลย ผึ้งอาสา ผึ้งต่อยตาเสือเฒ่าบอด ฉันจะตอมตาจนเน่า ส่วนแม่กวางให้หลอกเสือเฒ่าไปที่เหว แมลงวันออกความเห็นบ้าง เมื่อตกลงกันได้แล้ว ผึ้งจึงบินไปต่อยตาเสือเฒ่าให้บอด จากนั้นแมลงวันก็ตอมตาจนเน่า เสือเฒ่าได้รับความเจ็บปวด มันโกรธมาก มันจึงวิ่งไล่แม่กวาง แม่กวางก็หลอกให้ตามไปจนถึงปากเหว มันมองไม่เห็น มันจึงตกไปในเหว จนถึงแก่ความตาย